ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 14 สิงหาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงผีก็ได้จะปลงใจไปให้กับแบ็กสกี้ยืมคอริมเบอร์เสริมกระดูกเหล็กนะ เมื่องานนี้สโมสรเวสต์บรอมวิชอัลเบียนแห่งแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะเจรจาคืบหน้าไปมากเมื่ออยากจะยืมตัวโทบี้คอริเยอร์กองกลางแมนยูทั้งซีซั่น 2025 ในครั้งนี้โดยการรายงานข่าวจาก The Atlantic FC บอกว่าคอริเยอร์ยังคงอยู่ในแผนงานในระยะยาวของทัพปีศาจแดงดังนั้นจึงเป็นการยืมแห้งไร้ออปชั่นซื้อขาดสู่เดอะฮอลส์ทอร์แบบเป็นกรรมสิทธิ์ในครั้งนี้ โดยอันที่จริงแล้วก็มีหลายทีมจากลีกรองอยากที่จะร่วมงานกับกองกลางในวัยพิเศษปีรายนี้ แต่เพราะว่าไบรอันเบสันเฮดโค้ชของเดอะแบ็กกี้กล่อมจนดาวผู้ดีคล้อยตามโปรเจกต์ที่เกิดขึ้น โดยทางด้านของคอริเยอร์เล่นให้กับทางด้านของฝั่งแมนยูชุดใหญ่ไปทั้งสิ้น 13 เกม สัญญามีถึงมิถุนายนปี 2027 แบบว่าทีมถือออปชั่นขยายเพิ่มได้อีกประมาณ1ซีซั่นในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ก็ขอให้กระดูกเหล็กกลับมาก็แล้วกันนะฮะ กับการที่จะไปลุยในช่วงตลาดในช่วง 2025 ในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงชนะก็คือชนะ เมื่อแรชฟอร์ดเปิดใจทำไมมูรินโญ่ถึงต่างจากกุนซือที่ทุกคนเคยพบเจอมาในครั้งนี้ โดยงานนี้จนหนูบังคับแรชฟอร์ดนะฮะหัวหอกทางด้านของฝั่งบาร์เซโลนากล่าวยกย่องโจเซ่มูรินโญ่คือโค้ชที่ทุ่มเทเพื่อชัยชนะเหนือใคร ไม่สนรูปแบบการเล่นขอเพียงพาทีมชนะ พร้อมเผยเคยโมโห แต่ว่าสุดท้ายเคารพวิธีคิดแบบผู้ชนะของกุนซือโปรตุเกสในครั้งนี้เป็นอย่างมากโดยบังคับแรชฟอร์ดกองหน้าชาวอังกฤษของบาร์เซโลนายอมรับว่าโจเซ่มูรินโญ่กุนซือชาวโปรตุเกสเป็นผู้จัดการทีมคนเดียว ที่ตนนั้นรู้สึกนะว่ามีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ที่จะนำทัพปีศาจแดงในการคว้าชัยชนะทุกเกมที่เกิดขึ้น โดยแรมซี่เองก็ย้ายจากแมนยูไปเล่นในกับทางด้านของบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวพร้อมกับอำนาจของพร้อมออปชั่นซื้อขาดช่วงเสมอนี้ เปิดใจเกี่ยวกับต้นสังกัดแม่ที่ใช้ผู้จัดการทีมหลายคนรับตั้งแต่หมดยุคทองของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน แต่ไม่มีใครคนไหนที่จะเรดเดวิลกลับคืนสู่ความสำเร็จได้เลยในครั้งนี้ โดยกองหน้าชาวอังกฤษในวัย 27 ปีได้กล่าวบอกว่าผมเคยร่วมงานกับผู้จัดการทีมมาแล้วหลายคน ดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเปรียบเทียบพวกเขา แต่เมื่อคุณเป็นนักเตะที่กำลังในช่วงที่จะพัฒนา เป็นผู้เล่นดาวรุ่งก่อนที่โจเซ่ มูรินโญ่จะเข้ามาคุมทีม ผมไม่เคยเห็นผู้จัดการทีมคนไหนที่หมกมุ่นกับการจะเอาชนะมากเท่าเขาเลย โดยปลุยฟันเกาก็หมกมุ่นกับการเอาชนะเหมือนกัน แต่เขาต้องการจะลงเล่นฟุตบอลที่สวยงาม ส่วนโจเซ่ มูรินโญ่ไม่สนใจเรื่องพวกนั้นอีกแล้ว ถ้าคุณชนะก็คือชนะ ฉะนั้นก็เดินหน้าเล่นเกมต่อไป ช่วงแรกผมโมโหตลอดเวลา แต่เพราะเราชนะและเขาเป็นคนที่มีแต่ความเป็นผู้ชนะ คุณก็เริ่มเข้าใจมากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ทันทีเลยนะ ถ้าเราชนะเขาจะไม่พูดถึงจุดบกพร่องจากเกมก่อนหน้านั้นเลยแต่ถ้าเราแพ้เขาจะชี้ออกมาให้เห็นในข้อผิดพลาดหลังจากผ่านไปไม่กี่เดือนผมก็จะเคารพ แนวทางในครั้งนั้นและผมก็เก็บเกี่ยวผลลัพธ์ที่ดีจากการมีเขาเป็นโค้ชแรชฟอร์ดได้กล่าวระบุปิดท้ายเอาไว้ครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ปากแจ๋วซะอย่างนั้นนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงต่างกันแค่ไหนเผยจุดยืนแมนยูเชลซีหลังดีลการ์นาโชดูแล้วในครั้งนี้จะยืดเยื้อและคาราคาซังจนถึงตอนนี้โดยกันนี้เรียกว่าต่างกันแค่ไหนนะครับผมได้เปิดเผยจุดยืนของแมนยูและก็เชลซีหลังดีลของอาเดอันโดการ์นาโชตัวรุกเลือดฟ้าขาวดูแล้วเนี่ยจะยืดเยื้อและก็คาราคาซังจนถึงเวลานี้ในครั้งนี้โดยกันนี้ถือว่าทางของฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของโรเบนอาโมริมและก็สิงห์ต้นเงินคารามเชลซีที่มีเอนโชมาเรสกากรมบังเหยียนภายหลังจากที่ดีลอาเรอันโดการ์นาโชตัวรุกชาวอาร์เจนไตน์ยังคงยืดเยื้ออยู่และก็คาราคาซังกันมาจนถึงตอนนี้โดยทีมแห่งทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์เองก็ตกเป็นข่าวว่าต้องการจะคว้าตัวอาเรอันโดการ์นาโชมาร่วมทีมซึ่งพวกเขาให้ความสนใจตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วซึ่งทางยักษ์หลับแห่งชายคาโอลด์แทรฟฟอร์ดแสดงจุดยืนในการที่จะตั้งค่าตัวอดีตเพลงแคร่งตาหมีอาร์เตโกมาดริดไว้อยู่ที่ 50 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,194 ล้านบาทขณะที่ทีมของเอนโชมาเรสกามีราคาในใจไว้อยู่ที่ 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,316 ล้านบาทเนื่องจากมองว่านักเตะหมดอนาคตและก็ไม่อยู่ในแผนการนำทีมของบริเวณอาโมริมอย่างแน่แท้ดังนั้นค่าตัวจึงไม่ควรที่จะไปสูงถึงระดับนั้นอย่างแน่นอนในครั้งนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะอาเรอันโดการ์นาโชกับมุมมองของทางฝั่งแมนยูและก็เชลซีนะฮะผมยังไม่ไปไหนอยู่เหมือนเดิม เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อแมนยูเคยมองข้าม3หอกดังอดีตโค้ชแฉเหตุที่เทนฮากเลือกทุ่มซื้อฮอยลุนในครั้งนี้โดยกันนี้เบนนี่แม็กคาร์ธีนะฮะอดีตโค้ชกองหน้าของฝั่งแมนยูเปิดเผยบอกว่าเทนฮากนั้นเคยมองข้าม3กองหน้าระดับท็อปอย่างแฮร์รี่เคนโคโรมูอานี่และก็โอซิเมนเพราะมั่นใจในฝีเท้าของราสมุสฮอยลุนจนทุ่มสูงถึง72ล้านปอนด์คว้าตัวเขามาร่วมทัพแต่พิสูจน์แล้วว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดทันทีโดยหลายปีหลังมานี้แมนยูล้มเหลวในเรื่องการเซ็นสัญญากับกองหน้าชั้นยอดและก็นำมาซึ่งความล้มเหลวของสโมสรทั้งในเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ยุโรปจึงไม่แปลกเลยที่ซัมเมอร์นี้โรเบนอาโมริมจะจัดหนักด้วยการใช้เงินของสโมสรรวมแล้วประมาณ200ล้านปอนด์คว้า3กองหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพในตลาดเดียวกันในครั้งนี้โดยกระนั้นก็ดีถ้าย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 เอริกเทนฮากนายใหญ่คนก่อนของทัพผีแดงเองก็พยายามที่จะแก้ปัญหาดังกล่าวเช่นเดียวกันโดยการเซ็นสัญญากับราซุสฮอยลุนในราคา 72 ล้านปอนด์ซึ่งก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของกุนซือชาวดัชต่อกรณีของสตาร์ทีมชาติเดนมาร์กเบนนี่แม็คคาร์ธีซึ่งเคยสวมบทบาทกองหน้าของผีแดงในยุคของเทนฮากเผยบอกว่ามี 3 กองหน้าที่โดนมองข้ามเนื่องจากว่าเขามั่นใจในฝีเท้าของอดีตดาวยิงทีมอตาลันตารายนี้ซะมากกว่าเริ่มมาที่แฮร์รี่เคนช่วงซัมเมอร์ปี 2023 เคนเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของเราแต่แน่นอนว่าเขามีค่าตัวที่แพงไปหน่อยหากจะย้ายมาจากสเปอร์มาร่วมทีมแมนยูแม็คคาชี่ได้เปิดเผยไม่ต้องสงสัยเลยว่าเคนเป็นหนึ่งในกองหน้าชั้นยอดของโลกและแม้จะต้องจ่ายอยู่ที่100ล้านปอนด์แต่หากคุณเห็นเขาในตอนนี้คุณจะบอกว่ามันคุ้มค่าเงินเพราะเขายังคงย้ายไปยิงประตูให้กับบาเยิร์นมิวนิกได้อย่างมากมายอดีตกองหน้าทีมแบล็กเบิร์นและก็เปิดโต้ได้กล่าวเสริม ต่อมาคนที่2ก็จะเป็นบร็อกดานโกโรมูอานีเป็นอีกชื่อที่อยู่ในลิสต์ของเทนฮากโดยตอนนั้นกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสค้าแข้งอยู่กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตโคโรมูอานีอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆเช่นกันโดยแมคคาที่ก็ได้เปิดเผยต่อไปท้ายที่สุดแล้วตัวรุกสารพัดประโยชน์ก็ย้ายไปค้าแข้งกับปารีสแซงต์แชร์แมงช่วงเดือนกันยายนปี 2023 แต่เขาเสือกกระสน กับทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองน้ำหอมและก็ย้ายไปเล่นกับจูเวนตุสแบบยืมตัวในช่วงมกราคมปี 2025 ซึ่งเขามีผลงานในการยิงไปถึง 10 ประตูจากทั้งหมด 22 นัด อย่างไรก็ตามฐานะที่เป็นนักเตะส่วนเกินของหลุยส์เอนริเก้นายใหญ่ชาวสเปนิชจึงทำให้เชื่อกันได้เลยนะว่าพ่อค้าแข้งในวัย 26 ปีรายนี้น่าจะย้ายสโมสรอีกหนช่วงซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นแบบถาวรหรือว่าชั่วคราวก็ตามทีสุดท้ายก็จะเป็นวิกเตอร์โอซิเมนย้อนเวลากลับไปเมื่อช่วง 2 ปีก่อนโอซิเมนเนี่ยสร้างผลงานได้อย่างระบือรือลั่นนะฮะในเซเรียอาจนกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ได้รับความสนใจจากหลายทีมหลายสโมสรโดยมีเชลซีจ้องจะคว้าตัวเขาไปร่วมทัพเช่นกัน กระทั่งซัมเมอร์ปี 2024 สตาร์ทีมชาติไนจีเรียก็ย้ายไปร่วมทีมกาลาตาสลายแบบยืมตัวก่อนจะเซ็นสัญญาอย่างถาวรกับทีมแชมป์ลีกเติร์กเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็ไม่นานมานี้อย่างไรก็ตามแมคคาชียืนยันแล้วว่าเทนฮากและเขาเองก็มองโอซิเมนต่างไปจากเคนโดยทั้งสองเชื่อมั่นเช่นกันนะว่าแม้ว่าดาวยิงแอฟริกันจะมีฝีเท้าเข้าขั้น world class แต่ว่าเขายังคงขาดความสมบูรณ์แบบจึงทำให้ผีแดงนั้นปฏิเสธในการเซ็นสัญญากับเขาในขณะนี้โดยโอซิเมนมีชื่อในลิสต์นี้อีกรายนะฮะแต่ผมก็รู้สึกนะว่าหากคุณต้องใช้เงินก้อนโตเกินกว่า100ล้านปอนด์คุณต้องการความสมบูรณ์แบบ ในครั้งนี้เป็นอย่างมากแมคคาชีก็ได้เปิดเผยกล่าวทิ้งท้ายเอาไว้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่า3คนนี้ที่ว่าพลาดมาแล้วนะฮะและไปเลือกทางด้านของราสุดฮอยลุนจะกลับมาโอกาสเลือกพวกเขาอีกหรือไม่งานนี้ต้องมีเงินถึงหน่อยนะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ